เปิดแล้วครับ โชว์รูมใหม่มาตรฐานทันสมัยใหญ่กว่าเดิม บนเนื้อที่กว่า 5 ไร่ ตรงข้ามเซ็นทรัลศาลายา
วันนี้นะครับเราสองคนนะครับนะฮะเซลเคกับเซลเจนะครับ จะมาแนะนำรถ พ่อค้าแม่ขายนะครับ ที่ใครๆหลายคนก็อยากได้นะครับ เพราะว่ารถคันนี้ก็มีคนถามมาเยอะอยู่นะครับ food truck ใช่ไหม
ใช่ครับเป็น food truck ครับผม
ตกลง food truck หรือ truck food
Food truck ครับ
Food truck นะฮะเป็น food truck นะครับ
ครับ food truck
ก็ ลูกค้าก็เห็นอยู่แล้วนะครับว่าข้างหลังคือเป็นรถอเนกประสงค์นะครับ รถคันนี้ก็เป็น ขายหมาล่ามาก่อน
ใช่
นะฮะ
ไม่จำเป็นต้องขายหมาล่านะฮะไปเปลี่ยนป้ายเป็นขายปลาหมึกขายลูกชิ้นขายน้ำขายอะไรได้หมดเลยนะฮะ
ใช่ครับ
ครับผม
มันเป็นรถอเนกประสงค์อย่างหนึ่งเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเป็นรถที่เอาไปทำมาค้าขายได้นะครับ แล้วก็ ที่สำคัญนะครับรถมี2คันนะครับ บอกเลยว่าไม่แพงด้วยนะครับ ก็จะไฟแนนซ์ได้นะครับ ซื้อสดได้ยิ่งดีนะครับ ก็
อ่ะคันนี้ไมล์วิ่งเท่าไหร่ครับคุณเจน
รถคันนี้นะฮะที่เห็นอยู่นะครับรถที่เป็นรถที่ขายหมาล่านี่ครับไมล์เพียงแค่ 15,000 กิโลเองนะครับไมล์เพียงแค่ 15,000 กิโลนะครับ
ตอนแรกเราตั้งไว้288ตอนนี้เหลือเท่าไหร่ครับ
บอกเลยราคาเลยครับ
เอาบอกเลยลูกค้าใจเออน่าโถเขาเปิดมาเขาอยากรู้ราคาอยู่แล้ว
โอ้โหใจร้อน อ๋อ ราคา 288,000 บาทนะครับพี่สุริเขาให้ราคาพิเศษมาเท่าไหร่ครับ
เหลือแค่ฟังนะฮะเหลือแค่ 219,000 บาทนะครับวันนี้นะครับ
219,000 บาทได้รถแบบนี้ไปค้าขายไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับเพราะว่าเขาทำให้เสร็จแล้วนะครับมีแค่เก็บรายละเอียด detail เล็กๆน้อยๆเพื่อ ค้าขายของแต่ละคนนะครับเพราะว่าแต่ละคนค้าขายแต่ละอย่างก็ไม่เหมือนกันนะครับนะฮะอันนี้สามารถขายปลาหมึกปิ้งที่คุณเคยขายได้ไหมฮะ
ได้ครับสบายสบายเลยแล้วนี่เขาทำมาเรียบร้อยแล้วที่เขาแต่งไปเนี่ยเสียไปเป็นแสนนะเนี่ยไอ้ค่าตกแต่งพวกเนี้ยฮะ
อ๋อ ถูกต้องฮะ ใช่ครับ
คือเราไปได้ชุดนี้เราไม่ต้องไปแต่งอะไรเพิ่มแล้วไปเก็บงานนิดหน่อยก็พร้อมขายเลยครับผม
ใช่ครับ เดินชมกันดีกว่าครับ
เราพาไปดูกัน
นะฮะ
ว่าเขามีอะไรบ้างเนาะ
มาดูเลยครับ เซลเคไหนแนะนำรถ truck food หรือ food truck นะฮะ
Food truck อย่าถามบ่อยเดี๋ยวลืม
food truck เอา food truck ครับระวังหัวโขกฮะ
ก็เนี่ย ในรถเราก็จะมีพวกตู้นะฮะตู้ไว้สำหรับใส่หมาล่าใส่ลูกชิ้นปิ้งใส่ขนมปังใส่หรือเราจะไม่เอาตู้เราเปลี่ยนเป็น ไปแปลงเป็นชั้นวางน้ำขายน้ำก็ได้ครับผม นี่ฮะรถมีระบบไฟ มีพัดลมมีระบบไฟระบบน้ำเรียบร้อยหมดแล้วติดตั้งให้หมดแล้วทุกอย่างนะฮะ
ครับผม รถก็ติดสายดินมาให้เรียบร้อยนะครับไม่ช็อตไม่ดูดแน่นอนนะครับ โอเคดูนะฮะก็ค
เนี่ย่ฮะเวลาขึ้นไปบนรถก็ขึ้นอย่างนี้เลยนะฮะอาจจะขึ้นแล้วไม่เนี่ยขึ้นอย่างนี้ฮะ
อนข้าง ฮะ
เวลาขายของนะเนี่ย มันต้องมีโต๊ะเล็กๆอันหนึ่งนะฮะ หมาล่าไหมครับหมาล่า ลูกชิ้นปิ้งครับลูกชิ้นปิ้ง
นะฮะ
เอากี่ไม้ดีฮะ มันประมาณนี้เลยครับ มันอเนกประสงค์มากๆเลยครับผม
จริงๆมีโต๊ะสูงๆนะครับมีโต๊ะสูงนั่งกินตรงนี้ได้เลยนะครับนั่งกินได้เลยนะครับเพราะว่า
ใช่ นี่จริงๆเปลี่ยนเป็นแบบเป็นขายบะหมี่ก็ได้นะเปลี่ยน
โอ้ได้หลายอย่างเลย
เป็นขายบะหมี่นะบนรถนะเป็นเหมือนขายก๋วยเตี๋ยวอะไรก็ได้นะแล้วก็มีที่ให้ลูกค้านั่งกินเลย
ใช่ครับโต๊ะยาวๆสัก 2-3 ตัวนะครับนั่งกันได้สบายๆเลยนะครับ นะฮะ
แล้วมันดีอย่างหนึ่งไม่ต้องเสียค่าที่ครับคือเราขับไปจอดตรงไหนก็ได้แต่อย่าดูเทศกิจหน่อยนะ
ใช่ครับ โดยรวมของรถนะครับเดี๋ยวเรา มาดูรถ ภายใน โอ้โห
ช็อต
นะฮะ ต้องบอกก่อนนะครับคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับเป็นเกียร์ธรรมดานะครับ นะฮะเครื่องเกียร์สมบูรณ์แบบทั้งระบบนะครับขับดีมากๆเพราะไมล์เพียงแค่ 15,000 โลนะครับหาที่ไหนไม่ได้แล้วนะครับลูกค้าส่วนใหญ่ซื้อไปจอดขาย อยู่แถวบ้านนะครับไมล์ก็เลยไม่ขยับนะครับรถปี 2018 นะครับรถคันนี้นะครับ ราคาที่จริงตั้งไว้ตั้งแต่แรก 318,000 บาทด้วยซ้ำนะครับตอนนี้เหลือราคาเท่าไหร่นะครับคุณเค
เหลือแค่ 219,000 บาทนะครับราคาพิเศษจริงๆวันนี้นะครับเพื่อนๆมาเอาไปเลยครับผม
ถูกมากๆครับถูกมากๆนะครับเอาไปทำธุรกิจส่วนตัว ได้เลยนะครับได้อะไรหลายๆอย่างนะครับดูฮะ รถเดิมๆนะฮะเห็นไหมฮะแห้งๆนะครับ น็อตเนิร์ดเดิมไม่มีตะบันแกะแงะแคะใดๆทั้งสิ้นนะครับสวยมากครับ เราซื้อรถมานะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อเป็นสีกอไม้ย้อมแมวไฟแม่น้ำท่วมสูงซากทะเบียนตัดหน้าตัดหลังผ่ากลางแน่นอนครับ รถถูกต้องตามกฎหมายทุกข้อครับผมกับเจ้าคันนี้
ครับแล้วซื้อรถที่เราเนี่ยมีเล่มทะเบียนทุกคันนะครับผมซื้อรถต้องดูเล่มทะเบียนนะครับ ถ้าเกิดเป็นผู้ประกอบการที่ดีจะต้องมีเล่มทะเบียนให้ลูกค้าดูทุกๆคันนะครับผม ที่นี่จะไม่มีเล่มทะเบียนอย่างเดียวก็คือปิดบัญชีอยู่ครับขอดูใบปิดบัญชีได้เลยครับผมถ้าเกิดว่าซื้อรถที่นี่ถ้าเกิดไม่เห็นเล่มทะเบียนนะครับ
ย้ำนะครับคันนี้เกียร์ธรรมดานะครับเป็นเกียร์ manual นะครับก็บางคนเดี๋ยวบางคนคิดว่าเป็นเกียร์ออโต้นะครับเป็นเกียร์ธรรมดานะครับก็ถ้าใครซื้อไปใช้งานก็ ขับเกียร์ธรรมดาได้ก็ถือว่าโคตรคุ้มเลยนะครับไมล์แค่ 15,000 โลหาไม่ได้อีกแล้วครับกับเจ้า Suzuki
สุดแครี่รถ truck food truck
Truck Food นะ Truck Food ไม่เคยครับไม่เคยครับรถไม่ติดแก๊สตัวนี้เป็นดีเซลหรือเบนซินครับ
เบนซินครับน้ำมันล้วนครับ
เครื่อง 1,600 ซีซีนะครับประหยัดน้ำมันมากๆนะครับเกียร์ธรรมดานะครับไม่จุกจิกนะฮะเกียร์ไม่เปาะง่ายนะครับกับเจ้า Suzuki Carry ไปดูข้างหลังอีกรอบครับนะฮะรถคันนี้เป็นรถอเนกประสงค์ นะครับ
ภาษีเหรอ
1,000 กว่าบาทครับ
แป๊บนึงนะ
พวกเครื่อง 1,600 ดูเลยฮะบอกเลยว่าเอาไปใช้งานยาวๆเลยนะครับ
ภาษีน่าจะ1,000 กว่าบาทนะผมว่า
ดูเลยฮะตู้เตอร์มีมาให้แล้วนะเป็นแสนนะครับที่เขาทำขึ้นมานะครับถ้าอยากใครอยากเอาไปแปลงไปค้าขายอะไรก็แล้วแต่นะครับก็ไปแปลงเอาได้นะครับโดยใช้โครงสร้างเดิมของเขานะครับเอาไปแปลงนู่นนี่นั่นได้นะครับขายได้หลายอย่างครับเพราะว่ามันก็อยู่ที่ไอเดียของลูกค้าแต่ละคนที่จะเอารถคันนี้ไปทำธุรกิจนะครับไปทำธุรกิจ ที่เติบโตนะครับเพราะว่าตอนนี้เรื่องตรงนี้เอาไปทำเป็นพวกนี้ก็ได้นะฮะอะไรนะที่เป็นน้ำอ่ะชานมไข่มุก
ชานมไข่มุกใช่ใช่
ชานมไข่มุกเยอะแยะนะฮะแบบนี้นะครับเปิดเพราะว่าตรงนี้สามารถนั่งทานได้นะครับนั่งทานได้เลยหรือล่าสุดผมเห็นมั้งแบบนี้คล้ายๆคล้ายๆอย่างนี้เลยนะขายหอยทอดนะฮะเขาก็เอาเตาปิ้งมาเอ้ยไม่ใช่อะไรนะ
ร้านชานมครับ
เตาแก๊สกับกระทะ
กระทะร้อนกระทะร้อน
นะฮะกระทะร้อนแล้วก็เขาก็ทำให้นั่งทานได้นะครับโหอยู่ที่ไอเดียของลูกค้าเลยครับเพราะว่าโครงสร้างมันมีให้มาอยู่แล้ว
เซลเจนกะออกจากงานแล้วซื้อคันนี้ไปเลยใช่ไหม
ว่าจะไปขายหมูสะเต๊ะฮะนะหมูสะเต๊ะราชวัตรนะฮะ อีกคันหนึ่งนะครับเหมือนกันเป๊ะนะครับเจ้าแครี่เหมือนกันนะครับเจ้าแครี่เหมือนกัน นะครับ เจ้าแครี่คันนี้นะครับบอกเลยว่า ไม่ได้แตกต่างกันมากมายนักนะครับไม่ได้แตกต่างกันมากมายนักแต่ในการใช้งานอเนกประสงค์ก็แตกต่างกันคันนั้นเน้นค้าขายคันนั้นเน้นธุรกิจส่วนตัวแต่คันนี้เน้นขน ไม่ใช่ขนแมวขนหมานะขนของนะฮะ รถคันนี้ปีไหนไมล์เท่าไหร่ราคาเท่าไหร่ครับ
ปี 2017 ครับผมปี 2017 ไมล์วิ่ง130,000คันนี้ไมล์เยอะกว่าคันนู้นหน่อยแต่ก็ไม่เยอะหรอกลองเฉลี่ยดูแล้ว
ใช่ตามปีถือว่าถูก
ก็ตามปีนะตามปี
รถบรรทุกครับรถบรรทุก
วันนี้ราคา 219,000 เราไม่ขายเราขายแค่ 188,000 บาทครับ
โอ้โหถูกเข้าไปอีกนะฮะถูกเข้าไปอีกสายขนของ สาย บรรทุกนะครับคันนี้ก็เป็นอีกคันนึงที่น่าตอบโจทย์นะเพราะราคาแค่ 188,000 บาทนะครับ 180,000 เป็นบาทถูกมากนะครับ แล้วต้องบอกก่อนคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดาเหมือนกันทั้งสองคันเป็นเกียร์ธรรมดานะครับคันนี้เป็นรถขนของนะมันจะขนอะไรก็ได้นะครับเพราะสามารถขนบรรทุกได้เยอะเพราะเขาติดตู้มาให้เรียบร้อยนะครับ
ครับ
ติดตู้มาให้เรียบร้อยแล้วขนได้เลยนะครับ
ใครมีฟาร์มเป็ดฟาร์มไก่ขนไข่เป็ดไข่ไก่ข้างหลังได้เลยเต็มที่เลย
ได้เลยครับ นะฮะเรามาดูกันนะฮะไปเลยฮะ นะฮะเดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ โอ้โหกว้างมากๆนะครับ รถขนของนะฮะ นี่ ดูเลยฮะ ขนเลยฮะอยากขนเลยขนไปครับ
เกียร์ธรรมดาครับผม อันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ
นะ
ไม่130,000ไม่130,000ราคา 188,000 ปี
ใช่ครับ
2017 นะครับผม
ใช่ครับต่างกัน1 ปีนะครับแต่2คันนี้จะใช้งานแตกต่างกันนิดหน่อยนะครับ ดูได้ว่าลึกไหมนะฮะ
ชึบโอ้เป็นไง กว้างนะ กว้างมากเลย
กว้างมากกว้างมากนะครับ
โอ้โหเอาที่นอนปิกนิกมาปูนอนได้เลยครับเห็นเป็นรถแบบนี้เราก็รับประกันการชนหนักนะครับผมว่ารถไม่มีชนหนักเหมือนกันนะครับ
เกียร์ธรรมดานะครับ บอกเลยว่า2คันนี้แอร์โคตรเย็นเลยนะฮะเย็นเจี๊ยบเลยนะครับ
สตาร์ทติดชึ่งครับ
เป็นเครื่องเบนซินหรือดีเซลครับคุณเคครับ
เครื่องเบนซินครับ
เครื่องเบนซินนะครับ
เบนซินทั้งสองคันแหละครับ
คันนี้เป็นรถบรรทุกไมล์130,000ก็อาจจะวิ่งเยอะหน่อยนะครับเพราะว่าเขารถคันนี้ไม่ได้แบบว่าไปจอดขายของนะฮะเขาขนของนะครับก็เลยไมล์ก็ถามว่าเยอะมันก็ไม่เยอะครับแต่เปรียบเทียบตามปีถือว่าน้อยนะฮะไมล์130,000 กิโลเท่านั้นนะครับปี 2017 น่าซื้อมากๆนะครับ 188,000 บาทนะครับราคานี้ไม่เคยลดมาก่อนเลยนะครับพี่ชวลิตทำโปร
คุ้มสุดๆคุ้มสุดๆไปเลยครับผม
ให้ลูกค้าเลยครับผม โอ้ ซูซูกิ 1.6 นะฮะตัวซูซูกิแครี่ นะครับเครื่อง 1,600 นะฮะเครื่อง 1,600 เบนซินนะครับดูเลยฮะ ข้างหน้านี่แบบแห้งๆเดิมๆ standard นะครับไม่มีชนกระแทกนะตะบันอะไรมาแน่นอนนะครับเดิมๆจากโรงงานนะครับ แต่ต้องบอกว่ารถมือสองเป็นรถที่ใช้แล้วครับนะฮะแล้วรถคันนี้เป็นรถขนของนะครับมันจะมีริ้วรอยเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ถ้ามันถลอกปอกเปิกหรือน่าเกลียดเราจะเก็บงานให้หมดแต่รถคันนี้เดิมๆ standard จากโรงงานเลยนะครับ
เป็นรถใช้งานรถไว้ทำมาหากินครับมาเอาไปเลยครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆครับผมแนะนำเลยนะฮะใครมองหารถสไตล์นี้อยู่ตอบโจทย์เพื่อนๆแน่นอนครับ
ใช่ครับ ครับถ้าอยากได้ติดต่อทางไหนครับคุณเค
มาไม่ <laughs>
เราต้องบอกครับเผื่อลูกค้าดูหลังคลิป
ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ถ้าอยากให้เคดูแลกดหยิบมือถือขึ้นมากด 0906320320 ครับผม
ครับผมถ้าอยากจะ แชทมาหาน้องเจนคนนี้นะครับ 0877676767 แอดมาครับหรือโทรมาปรึกษาครับไม่ว่าจะเป็นซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์หรือชอบรถอะไรที่โชว์รูมรถบ้านคุณชวลิตนะครับมาหาเจนจัดให้หรือเซลเค confirm นะครับได้ของดีเกรด A มีคุณภาพที่โชว์รูมรถบ้านคุณชวลิตเท่านั้นนะครับโอเคครับเดี๋ยวคันนี้นะครับก็บอกก่อนเลยนะครับ สรุปทีครับคุณเคครับกับเจ้า Suzuki Carry คันนี้
ซูซูกิแครี่ปี 2017 นะครับ ไมล์130,000ราคา 219 219 เราไม่ขายเราขายแค่ 888,000 บาท เพื่อนๆคนไหนสนใจมาเอาไปเลยครับ ราคานี้ไม่บวกแวต
ที่จริง ส่วนอีกคันนึงนะครับคันนี้ที่จริงก็เป็น ไฮไลท์ของเรานะครับเพราะคันนี้ไมล์แค่ 15,000 กิโลนะครับคันนี้ไมล์แค่ 15,000 กิโลนะครับ เชิญ sit down please วันนี้ก็นะฮะก็คันนี้ก็บอกก่อนแล้วว่าเป็นรถปี 2018 นะครับเลขไมล์แค่ 15,000 กิโลนะครับแล้วก็ ซื้อไปใช้งานได้หลายอย่างเลยข้างหลังนะครับเพราะคันนี้เป็นมาล่ามาก่อนนะครับถ้าใครอยากจะไปทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่เลือกได้เลยฮะนะฮะจะเป็นอะไรก็แล้วแต่มันอยู่ที่เราก็คันนี้วันนี้เราส่งคนนะครับไม่ว่าจะเป็น คุณเคคอนเฟิร์มหรือเจนจัดให้นะครับต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนอย่าลืมนะครับ ท่านใดที่สนใจรถบ้านคุณชวลิตนะครับหรือรถแบบไหนก็แล้วแต่นะครับหรือรถตรงนี้รถแครี่คันนี้หรือรถเก๋งรถอะไรนะครับที่โชว์รูมรถบ้านชวลิตมีให้เลือกเกือบ200คันนะครับติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ กับเซลล์เจนจัดให้นะครับที่เบอร์โทร 0877676767 หรือติดต่อเซลล์เค
เคคอนเฟิร์ม 0906320320 ครับผมยินดีให้บริการครับ
ครับผม